คิดว่า Fund Flow ที่จะเข้ามาเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นนะครับสาเหตุสำคัญก็คือทิศทาง Fund Flow เนี่ยมันน่าจะถูกกำหนดโดยส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วก็จะเห็นว่าส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายอเมริกาที่สูงกว่าไทยมากๆวันนี้เนี่ยมันทำให้ทิศทางของเงินทุนเนี่ยโอกาสไหลออกหรือการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยมีมากกว่าการไหลเข้านะครับผมคิดว่านี่คือเป็นเทรนด์ใหญ่เลยในช่วง หกถึงเก้า เดือนข้างหน้าเพียงแต่ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมี fund flow บางส่วนเข้ามานะครับก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันมาจากการที่ ในนักลงทุนเองเริ่มกังวลหรือว่าเริ่ม เริ่มระมัดระวังมากขึ้นกับภาพของตลาดพัฒนาแล้วโดยเฉพาะอเมริกานะครับที่อยู่ในส่วนที่สูงแล้วก็ valuation ของบริษัททะเบียนในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็น่าจะเริ่มอยู่ในจุดที่แพงเพราะฉะนั้นในภาพตัวนี้ถึงแม้จะมองประมาณการกำไรบริษัททะเบียนในอเมริกามีโอกาสดีขึ้นต่อเนี่ยแต่ในมุมมองของ asset allocation เราอาจจะเริ่มเห็นการลดน้ำหนักนะครับอย่างเช่นเคยมีน้ำหนักอเมริกามากๆเนี่ยเอ้ยมองดีอยู่แต่ก็อาจจะต้องลดน้ำหนักบางส่วนแล้วก็เอามาเพิ่มในฝั่งของตลาดที่มัน underperform นะครับซึ่งการที่จีนเองมีการออกมาตรการหลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมาที่ช่วยในการประคอง downside ของตลาดแล้วก็ทำเปิด upside มากขึ้นมีแม้กระทั่งการห้าม short นะในบางช่วงเวลาเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้น้ำหนักของการลดในฝั่งอเมริกาแล้วมาเพิ่มน้ำหนักใน emerging market เนี่ยตรงนี้มันมี spill over มาที่บ้านเราเพราะว่าเวลาที่เขามาลง emerging market เนี่ยหลายๆครั้งเองอาจจะไม่ใช่การมาจีนทั้งหมดนะครับแต่สมมติมา emerging market หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไปจีน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาไทยมาอินโดมาอินเดียเนี่ยประเทศละ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดเปอร์เซ็นต์ บ้างแล้วแต่น้ำหนักของของตลาดภูมิภาคครับดังนั้นผมคิดว่าในระยะสั้นการโยกน้ำหนักในฝั่งของ ตลาดพัฒนาแล้วมายังตลาดเกิดใหม่ตัวนี้น่าจะเป็น spill over ที่มาที่บ้านเราครับแต่อย่างไรก็ตามพอจบระลอกของการปรับน้ำหนักตรงนี้แล้วเนี่ยภาพใหญ่ถ้าเรามองเจาะจงเป็นรายตัวรายประเทศเนี่ยก็ยังเชื่อว่าด้วยส่วนต่างดอกเบี้ยที่มันกว้างแบบนี้จะทำให้ทิศทางเงินทุนเนี่ยยังโน้มเอียงในทางการไหลออกในช่วง หกถึงเก้า เดือนข้างหน้าครับมันยังมั่นใจไม่ได้ครับแต่ถ้ามองแล้วถามว่าย้อนไปในปี สองพันสิบห้า ที่จีนมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถที่จะประคองตลาดได้นานเท่าไหร่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในรอบนี้สมมติว่าเรามองว่ามันไม่ประสบความสำเร็จดีนะครับเศรษฐกิจเองโดยรวมเองอาจจะยังมีโมเมนตัมที่แย่อยู่เนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นก็แปลว่าเราอาจจะคาดหวังการ stabilize ของตลาดเนี่ยได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ๊ะมันดีกว่านั้นล่ะเช่นเศรษฐกิจจีนเริ่มฟื้นได้จริงนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเริ่มมี สัญญาณบางอย่างที่เป็นบวกซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการของจีนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ไปถึงมาตรการในเชิงของการสร้างเสถียรภาพของราคาหลักทรัพย์ด้วยนะห้าม short นะแล้วก็ต้องบอกว่าซื้อได้แต่ห้ามขายอย่างเงี้ยนะครับมันไปกลายเป็นว่าสำหรับนักลงทุนเนี่ยก็คือเหมือนกับการมี risk reward ที่มันไม่สมดุลกันก็แปลว่าเอ้ยมันมันหนุนทางขึ้นขึ้นได้แต่ทางลงอะลงไม่ได้พอเป็นแบบนี้ครับผมคิดว่ามันก็ทำให้ในมุมของนักลงทุนบางส่วนเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นโอกาสในการที่จะเริ่มเข้าซื้อหรือว่าเริ่มมีการทยอยสะสมในฝั่งของท่านจีนได้หรือเปล่าถ้ามาตรการของตลาดเองมันยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเอ่อ favor ในฝั่งของทางด้านการซื้อมากกว่าทางด้านการขายนะครับผมคิดว่าในภาพตรงนี้ก็เลยทำให้มีเงินบางส่วนที่อยู่ในลักษณะการเป็นผู้กล้าเหมือนกันเนี่ยเริ่มไหลเข้ามาในตลาดหุ้นจีนครับแต่ว่าจะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเหมือนกับ สองพันสิบห้า ที่ได้ประคองตลาดได้สองเดือนแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับลงไปต่อเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามครับ